ต่อไปเราก็มาดูขั้นตอนการทำกระทงจากใบชมพู่นะคะ อุปกรณ์หลักๆเลยกรรไกร แม็กเย็บกระดาษนะคะ ดอกพุดแล้วก็ ใบชมพู่นะคะ ใบชมพู่ อันนี้วิธีการทำขั้นตอนการทำเราก็มาดูกันเลยนะจ๊ะ ใบชมพู่แล้วเอาด้านที่เป็นก้านแข็งๆนี้ขึ้นข้างบนนะคะ เอาใบเขียวลงข้างล่าง เราก็พับ เสร็จแล้วนำดอกพุดมาใส่ เราก็ใส่เราก็พับลักษณะแบบนี้นะคะ พับเฉียงๆตรงนี้ก่อน แล้วก็พับแบบนี้ให้อยู่ตรงกลาง ค่ะอย่างนี้มันก็จะแน่น พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดออกนิดนึง กรรไกรตัดแบบนี้ แต่แล้วเราก็ใช้แม็ก เย็บเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะสาธิตการพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับใบชมพู่แบบนี้เลย พับแบบนี้ เรานำดอกพุดมาใส่ตรงปลาย เสร็จแล้วตอนนี้พับ เฉียงๆแบบนี้นะคะ คือยังมาไม่ถึงกลางนะคะ พับเฉียงๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับ พับแบบนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ใช้กรรไกร ตัด ใช้แม็กเย็บเอาไว้ จะเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เวลาทำเราก็เอาใบตองมาปิดด้านหน้าด้านข้างไม่เป็นไรนะคะ หลังจากเรานำต้นกล้วยมาอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกลีบที่เราเตรียมไว้ มาวาง นะคะ วางให้สูงขึ้นไปประมาณ2นิ้วนะคะ ช่วงนี้สูงขึ้นจากขอบต้นกล้วยประมาณ2นิ้ว เราก็ใช้ตะปูนะคะ ตะปูปักเอาไว้เลย ปักครั้งเดียวมันอาจจะไม่อยู่นะคะ ปัก2ครั้งสำหรับกลีบแรก ต่อไปนะคะ กลีบต่อไป นะคะ เราก็วางระดับนี้ให้มันเท่าๆกัน ห่างอันนี้ประมาณแค่1นิ้วพอนะคะ ถ้าห่างมากมันจะไม่สวย ระดับนี้ให้เท่ากัน แบบนี้ แล้วเราก็ปักเหมือนเดิม เข็มหมุดปัก ตะปูเข็มปักไว้เลย กลีบต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เรียงให้มันเท่าๆกัน ลักษณะแบบนี้เท่าๆกันไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่ารอยนี้คือเราพับทางนี้ก็ให้ไปทางเดียวกันตลอด เราก็ทำอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ บางครั้งถ้าเวลากดตะปูมันเจ็บมือก็ใช้กรรไกรช่วยแบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งพอกลีบชั้นต่อไปติดตรงนี้แล้ว ตรงนี้ยังไม่ต้องติดก็ได้เพราะว่าประหยัดตะปูนะคะเราก็มาวางทับแบบนี้ก่อน วางทับให้สวยๆแล้วเราก็เอาตะปูกดทับเหมือนกับว่ากดทับกลีบ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ กระทงของเราถ้าด้านก้นนะคะด้านก้นไม่มีใบตองเลยต้นกล้วยมาแบบนี้เราก็ตัดออกถ้าไม่ตัดออกมันจะวางลำบากตัดออกนิดนึง ตอนนี้กระทงของเราทำเสร็จแล้วเห็นไหมคะด้านข้างความงดงามของใบชมพู่ก็ไม่แพ้ใบตองเลยเห็นไหมคะเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบตองเราก็ใช้ใบชมพู่ทำได้หลังจากเราตกแต่งอย่างนี้เสร็จแล้วต่อไปเราก็นำดอกไม้ธูปเทียนมาตกแต่งตรงกลางเห็นไหมคะตรงกลางของเราก็สวย ขั้นตอนต่อไปนะคะใบชมพู่นะคะเราพับแบบนี้พับแบบนี้นะคะพอพับอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บ ค่ะ เพราะว่ามันจะได้เท่าๆกัน ใช้แม็กเย็บแบบนี้เสร็จแล้วเราก็นำด้านนี้ไปคาดปิดที่ก้นกระทงของเรา ก้นกระทงของเราไม่สวยแล้วก็เอานี้คาดปิด เห็นไหมคะก็จะสวย ตอนนี้ด้านข้างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็นำกระทงของเรามาวางตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองนะคะ เราก็นำดอกดาวเรืองมาตกแต่งเลย ดอกดาวเรืองนะคะท่านผู้ชม ดอกดาวเรืองก้านเป็นแบบนี้ เราก็ตัดก้านออกนิดนึง แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟันเสียบ ตรงก้านแบบนี้ แล้วเราก็นำดอกดาวเรืองนี้มาปักลงในกระทงของเรานะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กระทงจากใบชมพู่ของเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ สวยสวยงามไม่แพ้ใบตองเลย ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดู ถ้าชอบไอเดียของเราอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดแชร์ให้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พบกับวิธีการทำกระทงในรูปแบบต่างๆกับเราในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ